ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับรายการคุยข่าวเช้า ผ่านช่องทาง YouTube Channel นั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกยศศักดิ์บรรเทาผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนะคะเรือท้องแบนและรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ประสานการปฏิบัติและรับทราบสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงภัย กับเทศบาลตำบลท่าสายลวด ลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวัง เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยและน้ำป่าไหลหลาก บริเวณชุมชนตลาดริมแม่น้ำเมย ตามประกาศแจ้งเตือนของสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแม่สอด จังหวัดตาก ณ บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา สะพานแห่งที่ 1 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปเชิญติดตามรับชมค่ะ พันเอกยุทิศพันทวีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนะคะ และยานพาหนะ ประสานการปฏิบัติและเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัย ร่วมกับผู้นำชุมชนดำเนินการช่วยเหลือประชาชน มอบน้ำดื่มพร้อมอาหาร ปิดกั้นการจราจรบริเวณพื้นที่น้ำท่วมขัง เนื่องจากฝนตกเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงนะคะทำให้น้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและถนน ซึ่งทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ได้จัดเตรียมกำลังพล ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์ พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอ ซึ่งปัจจุบันบริเวณน้ำฝนมีการลดลงนะคะ น้ำลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ณ ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย และตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ